คำถามที่บอกว่าคนที่ เราชอบเขาเนี่ยเขาจะชอบเราไหมแล้วมีโอกาสที่จะได้คบกันไหม โอกาสที่พบเจอเจอ มีค่ะนะคะในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยเขาชอบคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ แต่ว่ามันจะคบกันได้ มันอาจจะไม่ใช่ระยะยาวนะคะ เรื่องนี้พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าพูดไปแล้วเราจะเชื่อหรือเปล่านะคะ คือมันเป็นเรื่องของการข้ามภพข้ามชาติอะค่ะ บางทีคู่แท้ที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้มันไม่ได้ตามมาในชาติปัจจุบัน เป็นคู่ที่เคยสัญญิงสัญญาเคยมีคำสาบานกันไว้ในภพอดีตชาตินะคะ มาชาติเนี้ยคือคุณอาจจะมาเพียงคนเดียวนะคะ แต่ว่า คู่ของคุณเนี่ยที่คุณไปสัญญิงสัญญาไว้ก็ยังรอคุณอยู่ในอดีตชาติ และยังคง เนี่ยเป็นคนรักเก่าๆที่ยังคงรอคอยคุณในอดีต ชาตินะคะ ไม่สามารถที่จะข้ามภพข้ามชาติมาได้นะคะ เหมือนกับว่าคุณมาเกิดก่อนแล้วเขายังไม่ได้เกิดตามมาอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเรื่องคำสัญญาคำสาบานที่มันจะต้องไปปลดล็อกกันเนี่ยมันก็จะมีความหมายในชีวิตของเราตอนนี้นะคะ เออมันเรียกว่าความสัมพันธ์นะมันมีกันได้ในระยะยาวแต่ว่ามันพอมันมีคู่รักหรือมีแฟนหรือจะจริงจังกันแล้วเนี่ยมันก็มีเหตุผลกลใดที่มันจะทำให้มีอันเป็นไป นะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องไปถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่จะร่วมภพร่วมชาติขออนุญาตการมีคู่ในภพชาตินี้ด้วยนะคะ เพราะเหมือนกับว่า ตรงนั้นเนี่ย มันเป็นคำสัญญาที่ทำให้ติดขัดต่อการทำให้ไม่ว่าเราหรือคนรักเก่าในอดีตชาตินั้นมันไม่สามารถที่จะไปไหนกันได้นะคะ ความรักในชาติปัจจุบันของคุณก็เลยเป็นความสัมพันธ์ในระยะเวลาอันสั้น ถ้าจะจริงจังกับใครต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมาก อยากจะมีความสุขต่อยอดขยายความรักก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ